ครับสวัสดีชาวโลก พ่อแม่พี่น้องผู้น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ POSTMEDIA CM นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ Inverter ครับ 150 วัตต์นะครับ ก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ ใช้ไฟนะครับใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ไปใช้บนรถยนต์หรือว่าใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับ ก็ กระทัดรัดครับมาเป็นแก้วเลยครับมีฝาปิดเรียบร้อยนะ150 วัตต์นะครับเป็น output นะ คือจ่ายไฟออก150 วัตต์นะครับ เนี่ยมันมากับเต้าเสียบที่เป็นหัวเสียบ ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ คือจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับหัวเนี่ย ก็สายแข็งแรงครับดูแล้วรู้เลยว่าโหค่อนข้างมีคุณภาพนะครับสายเส้นใหญ่พอสมควรเลย ใช้ได้นะครับ น้ำหนักก็ดูพลาสติกแล้วก็รูปคำดูก็ดูพรีเมียมนะครับด้านตูดเขานี่จะมี มอเตอร์นะครับเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนนะครับ ก็ช่วย ระบบไหลเวียนอากาศ ความร้อนนะครับ เปิดฝาออกมานะครับไม่ใช่แก้วน้ำครับ เปิดฝาออกมานี่เจอเลยนะครับ ก็ด้านในนะครับพลาสติกค่อนข้างจะ มีน้ำหนักทีเดียว ก็ปุ่ม power นะครับมีปุ่ม power กดเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีรูจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับเป็น รูเสียบที่จุดบุหรี่นี่แหละครับแล้วก็จะมี 4,800 มิลลิแอมป์นะครับเป็น USB 2 พอร์ตนะครับ ก็เป็น ไฟ 220 โวลต์นะครับปลั๊กไฟบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเสียบไฟบ้านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบดูนะครับว่า ใช้งานกับ รถมอเตอร์ไซค์ นะครับจะเป็นยังไงนะครับจะสามารถใช้งานกับรถมอเตอร์ไซค์ได้จริงไหมนะครับ อุปกรณ์ก็ถือว่ามีคุณภาพนะครับใช้ได้เลยทีเดียว เราลองดูนะคุณผู้ชม รถคุณผู้ชมต้องมีที่เสียบไฟนะครับต่อจากแบตเตอรี่มาแล้วนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับ เสียบเข้าไปเลยครับในเบ้า 12 โวลต์เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ เปิดฝานะครับกด power นะครับกดปุ่ม power เพื่อเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะ output อยู่ที่ 150 วัตต์นะครับผม เราก็มา test ใช้กับ สาย USB นะครับชาร์จโทรศัพท์ iPhone นะครับ ก็ไฟเข้าดีครับโอเคเลยครับ แล้วก็มา test กับตัว โน้ตบุ๊กนะครับ ว่าใช้ไฟ 220 โวลต์แล้วจะสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ไหมตอนนี้สถานะก็แบตเตอรี่ก็เต็มนะครับพอดีผมชาร์จมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เสียบเข้ากับเจ้าอินเวอร์เตอร์เราดูนะครับว่าเขาจะจ่ายไฟ 220 โวลต์มาได้ไหมนะครับ นี่แหละครับก็ไปเลย จิ้มเสียบตรง ช่องของ ปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ มาดูสถานะกัน สถานะขึ้นมา จะเอ๋โอเคครับชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ก็ สบายนะครับทีนี้ไปไหนมาไหนก็สามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ 220 โวลต์หรือว่าไฟบ้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมใช้ที่วางแก้วนะครับ ผมจะใช้ที่วางแก้วเดี๋ยวต้องซื้อใหม่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะติด ไว้ช่วงด้านบนนะอันนี้ก็ทดลองดูก่อนว่าใส่ได้ไหมใส่ได้พอดีนะครับสำหรับ ตัวอินเวอร์เตอร์เรานะครับช่องหนีบแก้วน้ำนะ แต่ต้องติดตั้งไว้ที่สูงหน่อยนะครับเพื่อป้องกัน น้ำนะครับหรือว่าป้องกัน อะไรกระแทกนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเสียบใช้ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบใช้กับ รถยนต์นะครับรถยนต์ดูว่ารถยนต์จะใช้ได้ปกติเหมือนกับ รถมอเตอร์ไซค์ไหมนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ยังได้เลยรถยนต์ก็ต้องได้เนาะ ตัวนี้ก็เรา ขึ้นมาเราก็ต้องมาหาก่อนเลยนะ เบ้าเสียบรู 12 โวลต์ที่เป็นที่จุดบุหรี่นะครับนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ คุณผู้ชมก็เอา ปลั๊ก 12 โวลต์ของตัว อินเวสเตอร์นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปเลย ฟึบเข้าไปให้แล้วก็มากด สวิตช์ on off นะครับ กดปุ่ม power นะครับเพื่อที่จะเปิดเครื่อง กดปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นสีส้มนะคุณผู้ชมรอสักพักหนึ่งจะเป็นสีเขียวแสดงสถานะว่าพร้อมที่จะ ทำงานแล้วนะครับ นี่แหละ ก็ในรถยนต์นี้จะง่ายหน่อยนะจะมีที่วางแก้วมีที่วางอะไร ก็สามารถที่จะเอาตัวอินเวอร์เตอร์เราไปใส่ไว้ใน ช่วงของที่เป็นจุดวางแก้วได้นะครับ สบายไปเลย สะดวกสบายกว่านะครับเราลอง test ดูกับ USB 2 แอมป์นะครับ 2.4 แอมป์ ดูว่าจะสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ไหม โอเคครับ สถานะขึ้นว่ากำลังชาร์จนะครับ ไฟเข้าครับ test กับโน้ตบุ๊กนะครับขณะนี้ก็โน้ตบุ๊กก็แสดงสถานะ ไม่ได้เสียบไฟนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กไฟ 220 โวลต์ลงไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ จึ๊บเสียบเข้าไปละทีนี้ก็มาเช็คดูสถานะก็ขึ้นว่าใช้ปลั๊กเสียบแล้วนะครับ ก็ขึ้นชาร์จไฟแล้วนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ รถยนต์เนี่ยผมแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับขณะที่ใช้อินเวสเตอร์ตัวนี้ผมว่าควรจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ใช้ในขณะที่เครื่องยนต์ติดนะครับเพราะว่า จะได้ไม่กินแบตเตอรี่รถเรานะ ก็สรุปแล้วก็เป็น gadget ตัวหนึ่งที่ ดีงามนะครับ เหมาะแก่การมีไว้ในครอบครองไม่ว่าจะพวกสายเดินทางชอบท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับชาร์จกล้องชาร์จอะไรชาร์จมือถือชาร์จอะไรอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่างๆโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ ควรมีครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีคุณภาพด้วยนะครับถือว่า เยี่ยมยอดไปเลยครับ ก็แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมจะเอาเข้ามาใช้งานหนักๆนะผมว่าเขาควรจะเหมาะแก่การที่เอามาใช้เป็น ฉุกเฉินในยามฉุกเฉินนะหรือว่าในยามที่จำเป็นต้องใช้นะถ้าชาร์จไฟบ้านได้ก็ควรชาร์จไฟบ้านนะครับไม่ควรไปใช้เขานะแต่ในกรณีที่หาไม่ได้นะครับก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราทำงานต่อได้นะครับหรือว่าเราจะ ชาร์จไฟชาร์จอะไรต่อได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับคลิปนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับชาวโลก